สวัสดีครับผม มาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ วิษณุไป Mentality นะจ๊ะ ก็ วันนี้ก็ เคลียร์งานเสร็จแล้ว แล้วก็ทำเจ้าระบบ Double Upside Down เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ ตอนก่อนนี้คือว่าที่ทำครั้งล่าสุดนะคิดว่าจะไม่มีระบบ อะไรมาเพิ่มเติมแล้วนะครับ ก็คือเป็นระบบ Upside Down นะครับ ธรรมดาเนี่ยฮะ ก็คิดว่า <laughs> ทำไปสูบไปสูบมาดูแบบไปดูแบบมาก็ยังมีความคันอยู่เล็กๆในจุดเล็กจุดน้อยในการสูบของมันนะฮะ ก็เลยเป็นที่มาของตัวใหม่ก็คือตัวนี้ก็คือเป็นระบบ Double Upside Down นะครับ คือ โครงสร้างที่ผมตั้งใจจะสร้างมาของมันนะฮะ คือข้อแรกเลยนะครับ ผมต้องการโบที่มันค่อนข้าง ตั้งขึ้นนะฮะ อันนี้โบมันเฉียงออกไป โบมันจะค่อนข้างเฉียงออกไป คือสิ่งที่ ผมไม่ชอบดีกว่า ไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะ เป็นคือความการใช้ส่วนตัวนะ แต่ผมจะบอกเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่ชอบกับสิ่งนี้นะ ก็คือว่าการที่เวลาสูบคาบเกี่ยวกับปากแล้วเนี่ย อันนี้คือระยะตั้งฉากนะ เวลาจุดไฟเนี่ยครับ จะจุดค่อนข้างยากพอสมควร จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากสำหรับคนทั่วไปหรอกนะ แต่ว่าผมเป็นคนทำ ผมสามารถปรับเปลี่ยนอะไรก็ได้ ผมก็จะปรับมันให้มันง่ายที่สุดสำหรับผมนะฮะ เวลาลงไฟเนี่ยครับ สังเกตใช่ไหมฮะว่าโบมันจะค่อนข้างเฉียงกับแนวแกนโลกดีกว่า เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยว่าเอ้ยไอแนวแกนโลกเนี่ยมันเกี่ยวอะไร <coughs> กับการจุดไฟด้วย ง่ายๆเลยครับ ไฟเนี่ยนะฮะ ไฟเนี่ยมันจะระเหยขึ้นใช่ไหมฮะ มันเวลาจุดปุ๊บเนี่ยไฟมันจะระเหยขึ้น ไฟมันจะวิ่งขึ้นด้านบน เพราะฉะนั้นเวลาเราแหย่ตรงนี้ครับ ไฟมันก็จะวกขึ้นฝั่งนี้ มันก็จะทำให้โบฝั่งเนี้ยไหม้ เวลาจ่อเราก็ต้องอาศัยแรงดูดอะไรเงี้ย มันก็จะวกขึ้นฝั่ง คือถ้าพลิกไม่ดีเนี่ยมันก็จะวกขึ้นฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เพราะโบมันเฉียงนะครับ มันโบมันไม่ได้ตรงนะฮะ ก็เป็นที่มา ของการจะตั้งโบให้มัน ฉากขึ้นกับแกนโลกนะฮะ ไม่รู้ว่าช่างทำไปคนไหนมานั่งคิดเรื่องนี้หรือเปล่า <laughs> แต่ผมคิดนะ <laughs> ก็คือพยายามจะตั้งขึ้นมาประมาณนั้น ก็คือก็พยายามจะพลิกโบ บิดองศาให้มันตั้งขึ้นนะฮะ แล้วก็ข้อที่2คือเวลาเราสูบเนี่ยครับ สมมุติเราเอียงอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เวลาเราสูบเนี่ยขี้เถ้ามันจะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับ มันจะลงไปในลักษณะอย่างนี้ ซึ่งมันก็ต้องคอยเขี่ยกันฮะให้ระนาบหน้าตัดมันดีๆ การเผาไหม้มันจะดี เพราะว่า ผมเคยเจอนะ เคยเจอผมไปแพงด้วย ไปเกือบ 30,000 ที่ผมซื้อมาเนี่ย ลักษณะโบภายในมันเอียงมากถึงขนาดนี้นะฮะ คือสูบแล้วมันขี้เถ้ามันจะเลประมาณนี้เลยนะ มันจะประมาณนี้แล้วท่อมันอยู่ตรงเนี้ย เวลาเผาไหม้มันก็เผาไหม้เนี่ย แล้วไอ้ยาที่เหลือมันเหลือตรงนี้เยอะ คือก็ต้องมานั่งเขี่ย คือมันเสียอารมณ์อ่ะ ประมาณนั้นผมก็พยายามปรับ องศา ของโบเนี่ยครับ ให้มันพยายามตั้งฉากมากขึ้นที่สุดกับแกนโลกเนาะ เพราะเวลาสูบเนี่ยมันจะลงไปเป็นชั้นแบบนี้ ชั้นตรงๆ แล้วก็ลงไปเลยนะฮะ ส่วน ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่จะพลิกโบขึ้นมาเนี่ย แล้วมันจะเกิดปัญหาอะไรก็คือว่าถ้าเราพลิกโบขึ้นมาตั้งแล้วเนี่ยครับ องศาของแชงเนี่ยก็คือจะต้องตั้งขึ้นใช่ไหมฮะ ปัญหาที่มันเกิดคือ มันจะต้องเจาะเฉียงอย่างนี้ขึ้นไปครับ ต้องเจาะเฉียงอย่างนี้ขึ้นไป ในลักษณะการเจาะเฉียงอย่างนี้นะครับ มีไปหลายตัวทำนะฮะ แต่ว่ามันสูบไม่ค่อยดีครับ เนื่องจากว่ารูอากาศมันจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ มันจะมียาเหลือ มากพอสมควร ถ้าลักษณะเป็นโบยูเลยเนี่ย ยาฝั่งเนี้ยจะเหลือเยอะมาก ถ้าเป็นโบยูนะ มันจะเหลือลักษณะฝั่งนี้มาก อันนี้ของผมเป็นโบวีมันก็จะน้อยหน่อย แต่ผมไม่ชอบ ก็เป็นที่มาให้คิดเป็นเวอร์ชันที่2นะครับ ก็คือเป็นระบบ Double Upside Down นะครับ ก็คือเป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะ โครงสร้างมันจะเริ่มค่อนข้างตั้งฉาก กับแกนโลก ข้อดีของไปที่ตั้งฉากกับแกนโลกนะครับ ตั้งฉาก ยิ่งตั้งฉากเท่าไหร่ก็เวลาเราจุดไฟเนี่ย เราสามารถเหลือบตามามององศาของไฟที่แหย่ลงไปในโบได้นะฮะ ง่ายมากคือเหลือบตามานิดเดียวเราจะเห็นแล้วครับ เพราะว่าปากเราอย่างนี้เนี่ยตาเราอยู่ข้างบนปุ๊บเนี่ย มันมีมุมมองมุมของตาเนี่ยมองลงมาว่า โอเคแหละมันมองไม่ถึงก้นหรอกนะ แต่ก็คือมันยังเห็นลักษณะการวางไฟได้นะครับ นี่คือข้อดีหนึ่งข้อที่ผมพยายามจะตั้งโบมันขึ้นมา ข้อที่2ก็คือเพื่อนๆรู้แล้วว่าในการเผาไหม้เนี่ยจากตะกี้เนี่ยมันจะเผาไหม้ค่อนข้างระนาบนะระนาบ หน้าตัด การเผาไหม้มันจะระนาบและลงไปแบบนี้นะครับ มันจะไม่ทะแยงอย่างนี้หรือทะแยงมันส่วนใหญ่จะทะแยงอย่างนี้เพราะโบมันจะเอียงออกมันจะไม่ตั้งนะครับ มันก็คือกลายเป็นระนาบแล้วก็ลงไปเรื่อยๆปึ๊บปึ๊บลงไปเรื่อยๆคือมันมีเสน่ห์ครับสูบแบบนี้นะก็คือแค่แตะเฉยๆเทมลงมาเรื่อยๆไม่ต้องเขี่ย แล้วก็ผมแก้จุดบอดอีกจุดหนึ่งที่ว่าเวลาไปทั่วๆไปเนี่ยจะยิง ไปทรงพวก ทรงเบนเนี่ยครับมันจะเจาะเข้าข้างๆนะฮะมันจะเจาะเข้าข้างๆเพื่อที่ว่ามันเป็นโครงสร้างของมันนะเนาะอันนี้ผมก็คิดใหม่ก็คือว่าเจาะมันลงไปเลยครับ การเจาะลงไปเลยเนี่ยมันมีผลดีก็คือว่าทำให้การดึงไฟเนี่ยครับเป็นไปตาม ธรรมชาติ ใช่ไหมฮะเพราะว่าเราใส่ยาทางนี้ตัวยาอยู่อย่างนี้แล้วมันเผาไหม้ลงไปทางอย่างนี้ แล้วพอดูดจากตรงนี้ครับทิศทางอากาศที่มันดึงออกไปเนี่ยมันดึงจากข้างโบนะครับ มันไม่ค่อย symmetry เท่าไหร่นะครับแรงดึงแรงอะไรอย่างเงี้ยมันมีผล ถ้าเพื่อนๆเคยสูบไปทรงที่มันดูดลงข้างล่างเนี่ยจะหลายคนจะรู้ว่ามันค่อนข้างมันค่อนข้างสูบได้ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็ไม่ต้องเขี่ยขี้เถ้าบ่อยนะมันก็สูบง่าย แต่ก็ ผมก็เลยมาเจาะตรงนี้ แล้วก็เจาะดอกอีกทีหนึ่งที่มาเจอกันตรงนี้ระบบนี้เป็นระบบอะไรที่ เนี่ยตรงนี้นะ มันบ้ามากๆสำหรับคนทำไปนะครับผมเพราะว่า ผมยังไม่เคยเจอใครทำแล้วผมกล้าพูดเลยว่าไม่น่าจะมีใครมานั่งคิดอะไรแบบนี้เพราะว่ามันมีข้อเสีย ของมันอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่าเวลาเราสูบปุ๊บเนี่ยขี้เถ้าก็ดีหรือเศษหรืออะไรก็ดีเนี่ยเวลาเราคลีนโบเนี่ยขี้เถ้ามันจะไปอยู่ตรงนี้ แล้วมันอาจจะทำความสะอาดยากเพราะรูของไปทั่วๆไปมันจะแค่ 3.5 มิลเท่านั้นนะฮะ 3.5 มิลเพราะ 3.5 มิลเนี่ยเวลาจะทำความสะอาดอะไรก็ยาก ผมก็เลยอัพแล้วพอดีว่าตัวผมเองเนี่ยผม ไปของวิษณุเนี่ยโบ รูใต้ท่ออากาศซะส่วนใหญ่จะเป็น5มิลถึง 5.5 มิลแล้วแต่นะฮะ ส่วนตัวนี้ผมเซตตัวนี้ไว้ 5.5 มิลนะฮะแล้วตัวนี้เซตไว้5มิล ก็เจาะมาแล้วสมบูรณ์แบบก็ลองเขี่ยๆเช็คๆดูมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับตัวนี้ cotton bud ปั่นหูเด็กนี้ใส่ลงไปได้แบบสบายๆเลยครับแล้วก็ไฟส่องจากตรงนี้ก็เห็นนะเวลาทำความสะอาด อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับในการทำความสะอาด แต่ถ้าสูบเป็นสูบดีระยะ ยังไม่หมดดีแล้วเราเคาะแล้วเราเป่าออกไอ้ตรงเนี้ยไม่มีพวกขี้เถ้าลงไปเลยนะฮะมีแต่ขี้เถ้าไม่มีพวกอะไรเศษอะไรลงไปติดแต่พวกเทมจิ้มจิ้มเขี่ยๆเนี่ยอาจจะได้สำหรับพฤติกรรมคนแบบนั้นก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับ ไปแบบนี้นะฮะแล้วก็ ที่บอกอีกอย่างหนึ่งว่าไม่มีใครทำเพราะว่าเราต้องเจาะอันนี้เป็นเนื้อไม้นะครับเนื้อไม้ที่ผมเตรียมเอาไว้ให้มันใกล้กับเฟรม ของแบบมากที่สุดเพื่อที่ว่าให้ดอกสว่านเนี่ยเดินไปได้สั้นที่สุด คนทั่วไปเนี่ยก็คือว่า ช่างทั่วไปเนี่ยจะเสี่ยงมากในการเจาะลงไปแล้วไม่เจอคือไม่เจอคือมันไม่ตรงเพราะว่าองศาเนี่ยต่างกันแค่ไม่ว่าเป็นแค่องศาเดียวแค่ 0.1 0.2 องศาเนี่ยครับ มันเลื้อยลงไปข้างล่างนะครับองศามันก็จะเป๋ขึ้นอย่างสมมุติเราเล็งทิศทางตรงๆแบบนี้ นะฮะแล้วมันคาดเคลื่อนไป เนี่ยนิดเดียวนะฮะองศามันก็จะเป๋ไปขนาดนี้เลยนะ แล้วดอกข้างล่างเนี่ยจะไม่เจอสมมติดอกข้างล่างอีกฝั่งหนึ่งเราเจาะมาเนี้ยเราเจาะเอียงนิดเดียวมันก็จะไม่เจอ นิดเดียวครับ0จุดจริงๆนะครับ0จุด นิดเดียวไม่ได้เลยคือมันจะเพี้ยนมากอย่างโบไปที่แบบไปยาวๆไปกลมๆเงี้ยสมมติเขาเจาะโบกลมปุ๊บใช่ไหมอันนี้เป็น center เนี่ยเขาลากดอกเข้าไปอย่างเงี้ย ลากดอกเข้าไปจาก เครื่องกลึงอะไรก็ดีเนี่ยครับถ้าเขาตั้ง center ไม่ตรงเนี่ยเวลามันวิ่งเข้าไปเรื่อยๆมันก็จะเอียง มันเป็นเหตุผลที่ เพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะเจอไปที่เจาะรูไม่ตรงเยอะมากนะครับแต่ก็ สำหรับคนสูบไปทั่วๆไปเขาก็ไม่ได้ซีเรียสกันนะครับสามารถสูบได้ปกตินะไม่ได้เป็นข้อเสียอะไรนะครับแต่สำหรับผม ไม่ชอบ <laughs> ผมทำได้ผมไม่ทำงานแบบนี้นะฮะ โอเคแล้วก็กลับมาดูงานของเรานะพอเจาะลงไปปุ๊บเนี่ย วันนี้ผมเจาะเสร็จแทบจะจุดพลุเลยนะเพราะว่า มันตรงกันแบบ ตรงกันมากเลยอะไรเงี้ยก็ดีใจแล้วก็ มาอันนี้เป็น part ที่2ที่ผมจะอธิบายว่าฝากไว้ให้กับเพื่อนๆว่าเอ๊ะทำไม เราถึงทำโครงสร้างแบบนี้นะครับเผื่อหลายๆคน มีความรู้สึกสงสัยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำคลิปไปก่อนก็คือนี่แหละองค์รวมของวิษณุในเวอร์ชัน Double Upside Down ก็คือว่าเจตจำนงคือผมต้องการบิดโบให้มันขึ้นมาตั้งฉากกับแกนโลกนะฮะ แล้วก็การสูบจะได้เป็นไปได้ด้วยระนาบขี้เถ้าที่ลงไปแล้วสำคัญที่สุดคือการ vacuum ของอากาศเนี่ยครับมัน vacuum ตรงซึ่งเป็นทิศทางเดียวกันกับการเผาไหม้มันจะเกิดความสมบูรณ์แล้วก็ เสน่ห์ของมันตรงนี้คือผมไม่รู้ว่าจะเกิดข้อดีหรือข้อเสียขึ้นนะครับที่ <coughs> อากาศร้อนวิ่งมาแล้วก็วนขึ้นไปแบบนี้ซึ่งมันหักเหเลยใต้โบทันทีนะครับซึ่ง ไม่เคยเกิดขึ้นจากไปตัวไหน เลยมาก่อนบนโลกใบนี้นะครับเพราะว่าอย่างเงี้ยไม่มีใครทำนะครับคือส่วนใหญ่ก็จะลงมาปุ๊บแล้วก็เป็นถาดถ้วยไอ้พวก เขาเรียกอะไรนะ Eagle หรืออะไรสักอย่างเนี่ยที่มันเปลี่ยนโบได้อะเขาลงมาปุ๊บเขาจะมีตัวกรองก่อน เป็นกรองปุ๊บแล้วก็ให้เย็นแล้วก็สูบไปที่ท่อแต่ว่าถ้าหักกันเลยในไม้แบบนี้เนี่ยยังไม่มี ก็เดี๋ยวผมจะวัดดวงกันนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับจุดนี้ผมก็คิดไว้ก่อนนะว่าอาจจะมีน้ำขังแต่ก็ลองคำนวณดูแล้วนะน้ำในนี้มันได้หยดใหญ่ๆประมาณสัก 4-5 หยดเลยนะปริมาตรเพราะว่าดอกมันก็ ดอก 5.5 มิลอะเฉียงสองฝั่งเนี่ยพอตัดแท่นนี้เข้ามาเนี่ยน่าจะได้เยอะอยู่น่าจะไม่บล็อกนะ น่าจะไม่บล็อก เดี๋ยวลองดูเพราะว่าผมเป็นห่วงจากจุดนี้เพราะว่า เนื้อไม้ฝั่งโซนนี้นะฮะมันเย็น การเกิดการควบแน่นคืออากาศควันถูกหักเหแล้วก็ควันถูก เปลี่ยนอุณหภูมิโดยฉับพลันนะฮะตรงนี้เป็นห้องเผาไหม้นะครับเวลามันร้อนมันก็อาจจะร้อนตรงนี้แล้วความร้อนของมันเนี่ยครับที่วิษณุทำก็คือว่า บนโบเนี่ยจะบางเสมอนะครับจะบางเสมอเพื่อให้ตัวเนี้ยดึงความร้อนความร้อนจะวิ่งขึ้นข้างบนอยู่แล้วใช่ไหมฮะก็จะให้มันวิ่งขึ้นไปเพื่อคายความร้อน ส่วนตัวเนี้ยมันเป็นไม้หนาๆในชุดเนี้ยหนามากเลยนะถ้ามันอยู่ข้างล่างมันก็จะวิ่งแชร์ความร้อนจากตรงเนี้ย ได้ดีมากใน upside down ธรรมดาที่ผมสูบนะครับตัวนี้ก็คงเช่นกันแต่ว่าสิ่งที่เป็นห่วงก็คือว่าอาจจะเกิดการควบแน่นนะฮะจากตรงนี้ด้วยอุณหภูมิที่ต่างกัน เดี๋ยวลองดูผมเลือกใช้ไม้เกรดดีที่สุดเท่าที่จะดีได้คือไมโม่ตัวท็อปเลยนะฮะ มันอาจจะ โกงในเรื่องไม้หรือถ้าไปทำไม้อย่างอื่นไม่รู้มันจะ success ไหมนะฮะอันนี้คือระบบนี้ผมเลยจึงเลือกไม้ที่ดีที่สุดเพราะว่า ยังไม่มั่นใจในจุดนี้นะครับส่วนการวนของควันขึ้นไปแล้ววนลงแล้ววนขึ้นเนี่ยก็คือ1มันเพิ่มระยะทาง รสชาติถามว่ามันลดทอนไหมคือ ผมทำเสร็จแล้วสูบขึ้นไปเนี่ยรสชาติมันหอมมากนะเคยรีวิวไปสั้นไปว่ามันชัดนะมันไม่ชัดเท่านั้นแต่มันหอม มันหอมแล้วมันหวานแบบ มันหวานที่มันไม่มันหวานชัดอะหวานแยกออกเลยว่าหวานคือหวานมันไม่เหมือนกับไปสั้นๆที่มันมาเข้มๆหลายๆตัว ที่ผมสูบเนี่ยมันชัดมันเข้มดีแต่ว่ารสชาติอะมันแยกไม่ออกมันแยกไม่ออกแต่นี่คือมันแยกออกอย่างชัดเจนเลยมันแยกกันออกว่าหวานมันหอมนะมันอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ตัวนี้ผมลองสูบโดยที่ยังไม่มีกรองไม้บายเนาะเพราะว่ามันจะเทสศักยภาพเต็มๆของมันก็ไม่กล้าสูบเต็มที่เพราะว่าอยากจะเช็คดูว่าเนื้อไม้มันเป็นยังไงการโฟลว์ของอากาศเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องใช้รูตัวนี้เป็นตัวจับ ถ้าสูบจนไหม้เดี๋ยว ไปใช้ตัวจับเนี่ยเดี๋ยวโบตรงนี้จะเสียหายก็อีกประมาณน่าจะประมาณสัก 2-3 อาทิตย์น่าจะเห็นตัวเป็นๆกันนะฮะกับไม้ตัวนี้ก็เป็น อะไรที่มันภูมิใจมากนะไม่รู้ ว่า <laughs> ผมไม่รู้ว่าใครจะอินหรือเปล่านะแต่ส่วนตัวผมก็คือว่าการทำอะไรที่มันท้าทายตัวเองหรือฉีกกฎออกไปเนี่ยมันทำให้ เกิดอะไรใหม่ๆแน่นอนนะ ประมาณนั้นก็คือว่า ก็คิดมานานแล้วแล้วก็ อยากจะลองแต่ว่าฝีมือไม่ถึงนะครับฝีมือไม่ถึงกล้าพูดเลยว่าฝีมือไม่ถึงเพราะว่า มันยากมากในจุดนี้ที่จะแทงดอกสว่านยาวๆเนี่ยลงไปนะฮะ ให้มันเจอกันไกลมากนะครับจากตรงนี้ก็70กว่าเซนนะฮะ70กว่าตรงนี้ก็70กว่าเซนเนี่ยยิงลงมาเนี่ย ถ้ามันไม่แม่นหรือตั้งอะไรผิดพลาดไปนิดเดียวไม้โม่เกือบ 5,000 ของผมก็สูญสลายครับ <laughs> ประมาณนั้นก็ เรียบร้อยเป็นการ end game ไปครับกับ ตัวใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าจบไปแล้วสิ่งที่ผมคิดได้ถูกเสกขึ้นมาเป็นตัวเป็นชิ้นเป็นอัน แล้วก็ต่อไปก็เดี๋ยวจะลองสูบกัน แต่ก็คือ ภูมิใจแหละว่า มันเป็นไปที่นิวที่สุดแล้วล่ะ แล้วก็ภูมิใจว่ามันทำยากมาก แล้วก็คือ เอาง่ายๆว่าคือ หาคนทำแบบนี้ได้ยากบนโลกใบนี้แหละ มือกับแท่นเครื่องธรรมดานะผมไม่ได้ เอาอะไรวิเศษวิโสเลยก็คือเป็นแท่นเครื่องเล็กๆตัวหนึ่งกับไปอะไรเงี้ย โอเค ก็เดี๋ยวมาลอง กันอีกประมาณสักเดือนหนึ่งน่าจะได้รีวิวการใช้งานว่าไอ้โค้งๆงอๆเนี่ยน้ำจะขังไหมการสูบจะดีขึ้นไหมนะฮะโอเคยังไงขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากเลยนะที่ติดตามผลงานอันนี้ก็เป็น หลักการกลศาสตร์อากาศที่ทำมาแล้วแล้วเกิดผลแล้วแล้วก็มาออกแบบกันคราวนี้ <coughs> มีอะไรที่มันเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยอันเนี้ยผมก็ไม่กล้าพูด นะฮะก็คือข้อดีข้อเสียที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะดีมันจะเสียอย่างที่ผมพูดบางคนอาจจะชอบก็ได้บางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้นะฮะ ก็ เลือกกันตามที่ถูกใจละกันอันนี้ก็คือเป็นหลักการและเหตุผลที่ผมแจ้งเข้าไปอาจจะเป็นเกร็ดความรู้ให้กับเพื่อนๆไว้เลือกซื้อไปต่างๆอื่นๆอีกก็ได้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คลิปนี้และการอธิบายโครงสร้างภายในนี้เกี่ยวกับระบบข้างในเนี่ยจะเป็น เกร็ดความรู้ให้เพื่อนได้รับประโยชน์กันนะครับโอเควันนี้ผมขอลาไปก่อนกับวิษณุไป Mentality ครับผม